ไป
Vi kan göra så där. Det är bara så. Så.
Ja, den här fasta så mycket, den är mycket större än min.
ต้องอันลูกสน ต้องกวาดมันกองกองเก็บไว้ เวลาตัดหญ้ามันก็สิได้ตัดได้ง่ายค่ะ เพราะว่าอั่นร่วงลงมาหลายจั่งซี้นะมันเต็มพื้นจั่งซี้เนาะ เต็มพื้นจั่งซี้เครื่องตัดหญ้ามันก็สิตัดลำบากค่ะ ต้องกวาดต้องคอยกวาดเรือนใดที่มีต้นสนอยู่
กวาดมา
Det måste man ta det här också.
อยู่อยู่ใกล้บ้านอยู่ในบ้านต้องเฮ็ดจั่งซี้
Jag svettas så mycket.
ไปไปช่วยไปเก็บไปเก็บใส่ถุงให้ยายไป
Ja,
เอา
bättre när det springa.
เก็บไปเก็บมาให้มาม่าเก็บมาให้มาม่าเก็บกองไว้อย่างนี้อะเก็บกองไว้อย่างนี้นี่แลมนะฮะปั๊บ
Vad var det mer för någonting?
เออเอาเก็บไปกองไว้ตรงโน้นไปให้ตรงตรงยายนั่นไป เก็บไปให้หมดเลย ไม่ต้องขว้างไปอย่างนั้น เก็บไป
En gräsklippare.
Ni kan, ni kan plocka då. Jag ska göra. Ni plocka.
Vi ska plocka.
Ja.
Jag vill ju.
Jag ska plocka.
Jag vill klappa.
Ge mig det.
Vi ska plocka slänga
Nej, inte slänga plocka här. Plocka och så lämna här.
ไปเก็บไปพลอกอะปั๊บภูมิ
Man klippa gräs.
Nej, eh, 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 inte klippa gräs gör jag aldrig. Jag vill klippa.
Man måste ta bort den här först, därför.
Vänta på mig, klippa gräs.
ไปดูซินั่งลง
Mm.
นั่งก็นั่งลง
Om du inte plockar bort det här, det kan inte klippa gräs.
Mamma, titta, det finns inga kottar på det här stället, men det
ไม่มีมา ม่าไม่มีสกู
Mamma, mamma.
finns kottar på den här.
อ๋ออ๋อมาม่าสกูได้ไปเก็บไปไปเก็บลูกสนไปลูกไปเก็บ
Vänta, jag borde ta vatten.
โน่น
Vänta, jag borde ta vatten först.
Men det här du sitter här och sen packa hit.
Typ. Vänta, kan jag gå och hämta? Kan jag gå och ta vatten? Vänta.
Du, du kan springa runt hus, men när jag har jobb när du får dricka. Eller hur?
ว่าทิพย์บอ กว่าเธอเธอแล่นอ้อมเรือนแล้ว
Jag vet inte, jag var ju svettig för att
เธอบ่กินน้ำแต่พอใช้เฮ็ดงานแล้วสิกิน น้ำ
jag skulle kanske döda den där spindeln så det kanske regnar.
Nej, inte regna, inte springa.
ไปไปรีบไปกินแล้วก็รีบมา
แก้วมันไม่มี
แก้วพวม Glas som mamma lämnar i bordetนะ nära som mamma sitter นะ
De nästa under gräs också.
ไอ้ดอกเหลืองๆย้อยๆนั่นเหมือนดอกคูณบ้านเรานะ
อืม
อันนั้นมันฝั่งบ้านเราหรือบ้านเขาน่ะ
บ้านเขาแต่มันย้อนมาบ้านฉัน บ้านฉัน
แล้วเราเก็บได้ไหมถ้าย้ายมาบ้านเราแบบนี้
Så, nu har pappa tagit min plats. Nu kan jag sitta här.
แน่ ไปทำงาน ไอ้อ้วนไปทำงาน
Jag har hittat fjärren.
ไปทำงาน เร็ว
Jag får så fjärr så.
ๆไปทำงานไปเก็บไปช่วยน้องเห็นไหมน้องก็เก็บอยู่นะเห็นไหม
Men pappa tog min plats och jag kan ta den.
Jag menar jobba du ska inte om när
นี่ เออพี่ป้าทิพย์ไม่มีอะไรให้กินนะถ้าไม่ทำงานอ่ะ ทำงานแลก
Nu är vi, nu är vi kommer äta hos hon sen.
ของกินไปเร็วๆอ๋อคุณซ่าอมดูเยลไปอินเตยอปป่ะเดี๋ยวฟอินเตมอตัน
Det är för att man ska spela fotboll, men man vill inte, men man har valt det ju.
มันไม่เกี่ยวกันเลยแกพูดคนละ
Sen man,
เรื่องเลยไอ้อ้วน
sen man får inte äta någonting ju. När man spelar fotboll så får man en paus med att äta.
ไปเก็บไปทำงาน
Vänta, vänta, vänta.
ไปเอาขวดน้ำมาเพชรให้น้องโยนลงไปด้วยลูกใช้ด้วยกัน
Axel!
Ja.
Kan du ge, kan du slänga flaskan till mig, det som har bara på i?
Nej, han jobbar.
ไปทำงาน น้องยังหูจักเฮ็ดเลย
Jag pengar köpa glass
Jag vill ha dricka nu. Jag vill ha dricka.
Vem som jobbar? Jag ger pengar köpa glass.
Ger du pengar för att köpa glass?
อืมอืมปฏิบอกว่าไผเฮ็ดงานปฏิบสิจ่ายสิจ่ายเงินให้ซื้อไอติมมาซิเด้ไอ้อ้วนถามเลยให้เงินนำบ่ซิเด้เฮ็ดงาน
Ja.
Vadå? Ger, ger, ger oss pengar för att vi jobbar?
Ja, köpa glass om du jobbar.
<laughs> เออยังถามซ้ำอีกได้ว่าให้เงินบ่ซิเด้ให้เงินบ่ <laughs> ปั๊บ Vill du ha glass ไหม
Okej.
ไปทำงานไปยอบป่ะไป plocka ไปลูกไป ไปช่วยเขาทำงานไปลูกไป
Jag menar flaskan. Jag vill ha dricka nu igen.
แล้วทำไมกินไม่ให้มันอิ่มล่ะอ้วน โอ้ยมานั่งใต้มานั่งใต้ถุงขี้อีอ้วนนี่กินฉุนเลยนะอีอ้วนแกนี่ฮะ ให้เข้ากล้องหน่อยสิอ้วน อันแตะกอนนี่อ้วนค่ะขายยังไปผ่าตัดมดลูกออก รู้สึกว่าจอยลงจักหน่อยหนึ่ง
Just nu egentligen. Vem jobbar mest nu? Mamma.
Ja. Jag ser
Hej då!
jobbar du.
Bye bye.
Jag har ögon och ser vem som jobbar eller inte.
อืมในกันเฮ็ดงานแรก ถ้าอยากได้ตังค์ก็ต้องทำงาน ไม่มีอะไรได้มาฟรีนะลูก
Hej då! Bye bye!
เออ bye bye แต่มึงไม่ต้องเอา
Bye då!
glass ไม่ให้แล้วเด็กดื้อน่ะ
Babs, sluta och jobba!
เจ้าสิไปไสได้เฮโดบายบายนี่
Kan du ta tända också? Tända.